1 ใน 3 ของคนไทยเนี่ยจะเป็นหนี้ในระบบ คนไทยเนี่ยเป็นหนี้เร็ว เป็นหนี้นาน เป็นหนี้จนแก่ เริ่มเป็นหนี้ก้อนใหญ่ตั้งแต่อายุน้อยๆ กลุ่ม 29-35 ปีเนี่ยจะเป็นหนี้กันสูงที่สุดถึง 60% ค่ะ แล้วก็จนเกษียณก็ยังมีก้อนใหญ่อยู่ ที่สำคัญเนี่ยเราเริ่มพบพฤติกรรมของการก่อหนี้หลายบัญชี แล้วก็หลายสถาบันการเงินเพิ่มมากขึ้น นอกจากหนี้ในระบบที่มีความน่ากังวลแล้ว เราไปสำรวจครัวเรือนทั่วประเทศนะคะ แล้วก็พบว่ากว่า 86% ของครัวเรือนเนี่ยก็มีหนี้จากแหล่งอื่นด้วย เช่นสหกรณ์ กองทุนหมู่บ้าน แล้วก็หนี้นอกระบบ ประการแรกเนี่ยก็คือว่าวิกฤตครั้งนี้จะทำให้ความสามารถในการชำระหนี้ของครัวเรือน ลดลงในวงกว้างนะคะ เราจะเห็นได้จากคนที่เข้ามาร่วมมาตรการเยียวยาสินเชื่อของภาครัฐนะคะ ซึ่งมีจำนวนมาก ตัวเลขนะมิถุนาของปีนี้นะคะ อยู่ที่ 11.5 ล้าน Account เลยทีเดียว กว่า 75% เนี่ยเป็นคนที่เข้ามาขอเลื่อนชำระ ประการที่2เนี่ยวิกฤตครั้งนี้เนี่ยจะทำให้สถานการณ์หนี้ครัวเรือนของคนบางกลุ่มเนี่ยรุนแรงขึ้น แล้วก็ อาจจะทำให้คนบางกลุ่มเนี่ยตกอยู่ในวงจรหนี้ได้ ประการสุดท้ายนะคะ วิกฤตครั้งนี้เนี่ยเมื่อรายย่อยจำนวนมากเนี่ยมีปัญหาในการชำระหนี้นะคะ ก็อาจจะสุ่มเสี่ยงทำให้เกิดความเสี่ยงเชิงระบบได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยมาตรการ แก้หนี้ในยุคโควิด มันจะต้องเป็นมาตรการคู่ขนานกัน ระหว่างมาตรการที่ป้องปรามไม่ให้หนี้ดีกลายเป็นหนี้เสีย แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ต้องมีมาตรการที่เตรียมพร้อมเอาไว้สำหรับกรณีที่อาจจะเกิดหนี้เสียขึ้นอย่างในวงกว้างด้วย ความท้าทายก็คือว่าเราจะทำมาตรการสไตล์ประคับประคองอย่างไร ที่ไม่ทำให้การกำกับดูแลเนี่ยหย่อนยานลง เราก็จะเห็นได้นะคะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยพอมาตรการระยะที่ 2 ระยะที่3เนี่ยจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงไปจากมาตรการเดิมที่หว่านแหให้ทุกคน เป็นมาตรการที่ช่วยเคส by case เราจะปรับโครงสร้างหนี้เคส by case อย่างไร กับหนี้รายย่อยนะคะที่มีจำนวนผู้กู้จำนวนมากนะคะแต่ว่าขนาดของสัญญาเนี่ยเล็กนิดเดียว ความท้าทายต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะคะมันก็สะท้อนให้เห็นถึงความจำเป็นของข้อมูลนะคะแล้วก็ความเข้าใจถึงสถานการณ์แล้วก็ปัญหาของลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตครั้งนี้ งานวิจัยชิ้นนี้นะคะเป็นงานวิจัยชิ้นแรกๆนะคะที่พยายามจะสะท้อนฉากทัศน์ของปัญหาหนี้ครัวเรือนไทย ความท้าทายใหม่ๆ ในการออกแบบมาตรการแก้หนี้ เราจะใช้ข้อมูลที่มีความละเอียดรายสัญญาจากเครดิตบูโรซึ่งครอบคลุมหนี้ในระบบทั้งหมดนะคะมาต่อภาพ กับข้อมูลหนี้แหล่งอื่นๆนะคะจากการสำรวจครัวเรือนทั่วประเทศ เพื่อเข้าใจถึงผลกระทบของวิกฤตครั้งนี้นะคะต่อปัญหาหนี้ครัวเรือนไทยในอนาคต ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะมาร่วมคิดนะคะแล้วก็มาร่วมเปิดมิติใหม่ๆ ของระบบเศรษฐกิจไทย ภายใต้ภาวะหนี้ครัวเรือนไทยที่อาจจะไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว ในงานสัมมนาวิชาการธนาคารแห่งประเทศไทยในปีนี้ค่ะ